เป็นประจำทุกปีนะฮะสำหรับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดที่ครั้งนี้ครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วสำหรับบรรยากาศเดินพรมแดงมีเหล่าดาราศิลปินตบเท้าเข้ามาเดินพรมแดงและร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับเริ่มกันที่หนุ่มๆแก๊งนี้นะครับหนุ่มบาสสุรเดชหนุ่มคอปเตอร์ภานุวัฒน์ครับคิมม่อนวโรดมน้องๆในค่ายสตาร์ฮันเตอร์คุณจ๋าณัฐฐาวีรนุชนะครับหนุ่มมีนพีรวิทย์คุณพีทพีรพลครับสาวฟ้าษริกาน้องเจ้านายจินเจตแล้วก็จูเน่เพลินพิชญาด้วยแล้วก็อีกมากมายเลยนะฮะ นอกจากนี้ครับมีเหล่าแฟนคลับที่มาเฝ้ารอให้กำลังใจศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบโดยภายในงานครับมีจุดตรวจวัดไข้เพื่อทำตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
อ่ะมาดูประเภทของการประกาศรางวัลกันบ้างนะครับมีเพลงไทยสากลนะหกรางวัลด้วยกันประเภทภาพยนตร์ไทยเจ็ดรางวัลประเภทละครโทรทัศน์เจ็ดรางวัล Popular Vote เจ็ดรางวัลและรางวัลการแต่งกายส่งเสริมภาพลักษณ์ดีเด่นนะฮะรวมถึงก็ยังมีอีกหลากหลายประเด็นนะพูดถึงว่าประเด็นที่จะไปถามเหล่าซุปเปอร์สตาร์เหล่านี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรอฟังกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ